สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชลีน่าสอนสร้างแบรนด์และพี่น่านะคะสวยหน้ากล้องนะคะพี่น่าเนี่ยทำเกี่ยวกับด้านของเป็นที่ปรึกษาให้กับ เอส เอ็ม อี นะคะที่อยากจะนำสินค้าของตัวเองนะคะเข้ามาในโลกของออนไลน์แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพี่น่าก็เปิดคอร์สนะคะเรื่องของการทำตลาดบนแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะซึ่งต้องบอกว่าพี่น่าเนี่ยจะวางเรื่องของการทำ Product Business ให้นะคะว่าวันนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าเฮ้ยจะเข้าไป TikTok นะคะจะทำยังไงบ้างนะคะอ่ะลองไปดูนะคะว่าที่พี่น่าเขียนโพสต์ไว้นะคะแล้วก็มีตัวอย่างที่นักเรียนลูกศิษย์นะคะที่เข้ามาเรียนแล้วก็ได้ประโยชน์ไปมากมายเลยนะคะดีกว่าที่เรียนเฉพาะแค่ออนไลน์อย่างเดียวนะคะซึ่งต้องบอกว่าพี่น่ามีเฉพาะออนไลน์ด้วยถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกในการเดินทางนะคะพี่น่าอยู่กรุงเทพนะใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะซึ่งอยากจะเรียนรู้นะคะแต่ละขั้นตอนพี่น่าก็มีไว้ช่วยเหลือให้กับทุกๆคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะครูนิชานะคะต้องบอกว่าครูนิชาก็ต้องเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นกูรูในด้านของการทำ TikTok นะคะวันนี้จะมาบอกเรื่องของห้ามทำห้ามทำแบบนี้นะในออนไลน์ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยก็ต้องรู้กฎกติกาของเขาด้วยเวลาที่ทำนะแต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็หลงไปนะเราก็หลงทางไปนะคะวันนี้จะมีข้อผิดพลาดของพี่น่าเนี่ยมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนด้วยนะพี่น่าเนี่ยมีข้อผิดพลาดมากมายเลยนะคะในการลงมือทำมาด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจเจคูเชอรี่นะคะนี่ฮาวคนที่อยากจะเรื่องของการเจาะตลาดนะคะหรือว่าจะให้พี่น่าช่วยในการที่ เจาะนะคะเรื่องของความถนัดของคุณหรือว่าเจาะเรื่องของการจัดกลุ่มเป้าหมายนะคะก็สามารถทำได้นะคะอย่างเช่น TikTok ก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะ เจาะได้เหมือนกันเออนะคะวันนี้จะเป็นข้อห้ามเนาะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหา มากๆที่นักเรียนนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยใน TikTok เนี่ย inbox เข้ามาเยอะมากก็ต้องบอกว่าปัญหานี้ก็คือทำไมวิวมันลดลงทุกวันเลยค่ะทำคลิปลงไปก็ไม่มียอดวิวลดลงไปนะคะและคนที่บอกว่าเฮ้ยทำไมนะคะทำมานานแล้วอ่ะแต่ว่าไม่มียอดขายอ่านี่คือสองกลุ่มนะคะบางกลุ่มเนี่ยเข้าไปเพื่อจะขายของอย่างเดียวเลยนะคะสองก็คือว่าอ่าให้เรื่องของคอนเทนต์ดีๆนะคะจะ ให้ทุกคนดูเลยค่ะว่าแบบไหนจะมีประสิทธิภาพมากกว่ากันนะคะอ่าสวัสดีค่ะพี่หมูนะคะวันนี้การบ้านยังไม่ได้ส่งผม <laughs> ไม่ได้ส่งนะคะยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่หมดเวลานะคะสิบ เที่ยงคืนนะคะรอรับถึงเที่ยงคืนโอเคไหมวันนี้ <laughs> ยังไม่หมดเวลานะคะให้กำลังใจกับพี่หมูนะคะสู้ๆนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย การที่เราเข้ามาทำ TikTok แล้วทำไมยอดวิวถึงน้อยลงทำไมเรื่องของการผู้ติดตามถึงน้อยลงมากๆนะคะพี่น่าต้องบอกแบบนี้ก่อนแน่นอนตอนนี้เนี่ยคนจำนวนมากที่เริ่มที่จะทำ TikTok มากขึ้นและคนจำนวนมากที่เข้ามาทำ TikTok เยอะขึ้นถูกไหมและเขาจะแบ่งเรื่องของกลุ่มลูกค้าออกไปไงนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นปัญหาแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าสำหรับคนที่สามารถทำคอนเทนต์เป็น คอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนคอนเทนต์ที่สนุกเนื้อหาที่สนุกนะคะมันก็ทำให้ตัวคุณเองดังได้เดี๋ยวพี่ลีน่าวันนี้จะให้ดูตัวอย่างนะคะที่พี่ลีน่าเนี่ย ต้องบอกว่าวันก่อนวันก่อนโพสต์เข้าไปนะคะคลิปนี้แทบที่จะบอกว่าธรรมดามากๆดูแล้วไม่มี perfect อะไรเลยค่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะผลลัพธ์นะคะ มีคนวิวถึง หกหมื่น กว่าคนแล้วก็หัวใจเนี่ยพันกว่าคนนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจนกว่านะคะ เอ ไอ จะจับว่าเราอ่ะทำเกี่ยวกับช่องอะไรแล้ว เอ ไอ จะสนับสนุนในด้านของการเกาะกระแสด้วยอย่าลืมเกาะกระแสนะคะที่พี่น่าเคยบอกไว้นะอ่ะคลิปนี้ค่ะทุกคนนะคะคลิปนี้คลิปนี้เนี่ยหัวใจนะคะหมื่นกว่าหัวเอ้ยพันกว่าหัวใจนะคะแต่ว่าวิวอ่ะหกหมื่นกว่าวิวค่ะทั้งทั้งที่นะคะพี่น่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำแบบเด็กๆมากๆอ่ะทุกคนทำแบบเด็กๆมากๆนะคะอันนี้ให้ความน่าสนใจอะไรเดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังนะคะคลิปนี้เนี่ยพี่น่าจะทำเรื่องของเกี่ยวกับวิธีการวิธีการนะคะคือการทำคอนเทนต์พี่น่าจะแนะนำทุกคนค่ะว่าเราต้องเอ่อแก้ไขปัญหาให้กับช่องของเราคือผู้ติดตามของเราในช่องนะคะอย่างเช่นอย่างเช่นเราเป็นนักการตลาดใช่ไหมคะแล้วเราจะรู้ว่าปัญหาของคนที่เล่นฟีเจอร์ต่างๆใน TikTok เนี่ยเขา ไม่ค่อยรู้เรื่องบางคนเนี่ยเขาไม่เคยเรียนรู้ด้านของฟีเจอร์มาก่อนเนี่ยแล้วก็ไม่เคยเรียนรู้ด้านของพฤติกรรมของ TikTok มาก่อนหรือว่าการได้อบรมนะคะทางของ TikTok Thailand มาก่อนเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เลยว่าถ้าคุณลงเกินห้าคลิปต่อวันนะคะ ห้าคลิปต่อวันถ้าลงเกินและถี่บ่อยๆ เอ ไอ เขาจะจับว่าช่องของคุณผิดปกติค่ะแต่ให้เน้นในการทำคอนเทนต์ให้มีคุณภาพค่ะเราอาจจะใช้เวลาในการที่ลงแบบรัวๆมีคลิปเยอะๆเนี่ยเราอาจจะนั่งคิดคอนเทนต์ของเราค่ะว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยฉันจะลงคอนเทนต์แบบนี้แล้วฉันจะเอาไอเดียตรงไหนได้บ้างที่ฉันสามารถ ทำให้มันเกิดแบบแปลกๆนะคะ TikTok หรือว่า เอ ไอ เนี่ยไม่ชอบอะไรที่ซ้ำๆชอบอะไรที่แปลกๆแม้แต่เพลงอ่าแม้แต่เพลงนะอ่าลืมเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะโค้ชแพทนะคะอ่าวันนี้นะคะจะให้ดูด้วยวันนี้ที่พี่ลีน่าทำไปเนี่ยหนึ่งคลิปเนี่ยนะคะไม่มีหน้าพี่ลีน่านะแต่พี่ลีน่าทำแบบไหนคะทำแบบไหนคะให้ดูค่ะภายในประมาณสิบห้านาทีเอ้ยสิบห้านาทีนะคะวิวประมาณสี่ร้อยกว่าวิวแล้วก็คนคนกดหัวใจก็เป็นร้อย อ่า เป็นเป็นคลิปนี้นะคะเป็นคลิปนี้คลิปนี้เนี่ยพี่ลีน่าสอนเรื่องของเกี่ยวกับรีบเปิดฟิวเจอร์นะคะแค่ทำเรื่องของการเขียนวิธีการเขียนนะคะเห็นภาพไหมคะวิธีการเขียนและก็สิ่งสำคัญคือเพลงค่ะ
My girl gone tip. Now she twerking, she throw it out and come back in. My best friend, if you need a freak, I ain't
สนุกไหมคะ
she need you to be.
ฟังไปด้วยเต้นไปด้วย
She don't need a
อ่ะ อันนี้แหละ อันนี้แหละ เอ ไอ เขาชอบความสนุกสนาน เอ ไอ เขาชอบเพลงที่เขาซื้อมาเป็นลิขสิทธิ์ ลงมือทำแล้วเราก็สามารถแก้ปัญหาให้กับคนที่เข้ามา private หรือคนที่เข้ามาเรียนกับพี่ลีน่าได้ไงอ่าสวัสดีค่ะโค้ชแพมนะคะ ขอบคุณที่แชร์ให้ด้วย เดี๋ยวพี่น่าจะบอกว่าแล้วเราต้องปลดล็อกในการแบนแบนหรือว่าปิดกั้นมองเห็นได้ยังไงนะคะ วิธีเดียวเลยค่ะก็คือเราต้องทำต่อเนื่องลงคลิปต่อเนื่อง แต่ว่าให้ลงคลิปไม่เกิน สามถึงห้า คลิปต่อวันนะคะ และเวลาที่เราลงคลิปเนี่ยให้เลยประมาณปล่อยปล่อยไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ อย่าลงรัวๆ โอเคไหมคะนะคะมันไม่เกี่ยวกับว่าใครหน้าตาดีหรือไม่ดีแล้วนะคะ ยุคนี้เขาไม่ดูจากหน้าตาแล้วนะคะ ยุคนี้เขาดูจากอะไรคะเขาดูจากคอนเทนต์ที่เราทำค่ะอ่าคอนเทนต์ที่เราทำมันสำคัญมากนะคะ หลังจากที่เราลงมือทำแล้วเราถึงรู้ว่าเราเจอปัญหาเราถึงแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไง ทุกคนเห็นภาพหรือยังว่าทำไมการลงมือทำให้ผิดพลาดมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ถ้าวันนี้ถ้าเราไม่มีทางไม่มีคือกลัว กลัวว่าเดี๋ยวทำผิดกลัวว่าเดี๋ยวอ่าไม่ดีแล้วเราก็ไม่กล้าทำแบบเรื่อยๆ ไม่กล้าออกไอเดียของตัวเองออกมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยตกลงแล้ว เอ ไอ เขาชอบอะไร ตกลงแล้วอ่ะ อันไหนคือวิววิววิวแบบดีนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ การที่เราไปดังใน TikTok หรือว่าทำเพจของ Facebook ก็ตามนะ พี่น่าจะให้มุมมองอยู่สองอย่างนะคะว่าอย่างแรกก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่รอให้คนอื่นมาจ้างเรารีวิว ถ้าเราไม่ได้รอให้คนอื่นมาจ้างเรารีวิว เราอย่าไปซีเรียสเรื่องของไม่ว่าจะเป็นวิวหรือว่าผู้ติดตามมากนักนะคะ แต่ให้เราเจาะจงในเป้าหมายของตัวเราเองช่องของเรา ให้เราเจาะจงว่าเราทำเกี่ยวกับช่องอะไร แล้วเราให้ประโยชน์คุณค่าต่อผู้ติดตามของเราที่เข้ามาได้อะไรบ้างนะคะ อย่าให้ทำคอนเทนต์ที่เจาะกลุ่มลูกค้าเลยนะ เพราะวันนี้เนี่ยพี่นันต้องบอกเลยว่าการตลาดยุคใหม่เป็นการทำ เจาะจงมากๆ ไม่จำเป็นต้องคนเยอะๆค่ะ ถ้าวันนี้พี่นัทบอกว่าพี่น่าในเพจเนี้ยของ Facebook อ่ะยังไม่ถึง หนึ่งพัน คนเลย แต่พี่น่าจะบอกว่าพี่น่าทำเงินได้มากแล้วอ่ะ พี่น่าทำเงินได้มากแล้วเพราะอะไรคะ เพราะอะไร เพราะพี่น่าไม่ได้ซีเรียส และสิ่งสำคัญคือว่าพี่น่าเนี่ยออกมาแบ่งปันตลอดเวลา และให้คนอื่นเนี่ยเชื่อใจ ให้คนอื่นเนี่ยเชื่อถือนะคะ และให้คนอื่นเนี่ยรู้จักว่าตัวตนของพี่น่าคืออะไร พี่น่าเอาจริงเอาจังกับธุรกิจจริงหรือเปล่า การลงมือทำจริงหรือเปล่า มีความรู้จริงหรือเปล่านะคะ สามารถแก้ปัญหาให้กับคนจริงหรือเปล่านะคะ คนที่จะจ่ายตังค์ให้กับเรา พี่น่าจะบอกเลยว่าเราต้องเก่งด้านของการแก้ปัญหาจริงๆนะคะอ่าถ้าเราอยากเกิดเร็ว เราต้องหาพี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ ที่มีประสบการณ์ในการทำงานก่อนหน้าคุณแล้วนะคะ ให้ทุกคน หาพี่เลี้ยง โอเคไหมคะอ่ะฉะนั้นถ้าเราอยากเติบโตก็ต้องมีที่ปรึกษาดีๆนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ ต้องบอกว่า ถ้าสมมติมีคนบอกว่าแล้วจะทำยังไงถ้า เปิดช่องมาสักพักแล้วแต่ผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะวิวก็ไม่เยอะนั่นแปลว่าถูกปิดกั้นนะคะสิ่งที่สำคัญที่จะแนะนำก็คือว่าให้เปิดช่องใหม่เลยค่ะและคลิปที่เราลงไปแล้วว่าวิวเยอะนะคะก่อนหน้านี้อาจจะลงไปแล้ววิวเยอะๆเนี่ยเราสามารถดูดออกมานะคะแล้วก็ไปแต่งใหม่ไปแต่งใหม่นะคะและก็ไปโพสต์กับช่องใหม่ของคุณค่ะและทำช่องใหม่ของคุณค่ะให้ช่องใหม่ของคุณเจาะจงไปเลยค่ะวันนี้พี่น่าจะบอกว่าวิคอนเทนต์ที่ดีที่สุดก็คือว่าวิธีการ วิธีการ เข้าใจคำว่าวิธีวิธีการไหมคะสอนให้คนทำเป็นน่ะ อย่างเช่นถ้าทำอาหารก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งเอาเฉพาะแค่รูปออกมาแล้วก็มาโชว์สวยๆไม่ต้องมาโชว์ TikTok มีพฤติกรรมที่ว่าเออจะจะทำยังไง ถึงจานนี้ออกมาแบบนี้สวยได้เขาจะต้องการวิธีการว่าเฮ้ยคุณทำแบบไหนบ้างอ่ะล้างผักยังไงซอยผักยังไงนะคะซอยพริกยังไงถึงออกมาสวยนี่คือวิธีการที่เขาชอบมากเราจะอ่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ เอ ไอ จับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องไปดูที่ กฎกติกาของเขาก่อนนะคะในช่องของ TikTok นะพี่น่าเอ่อถ้าใครนะคะถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเข้าไปดูอ่านที่ไหนนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวพี่น่าจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้นะคะไม่รู้จะอ่านที่ไหนกฎของ TikTok นะคะหรือแม้แต่การตั้ง ชื่อต่างๆนะคะหลายคนที่มี TikTok อยู่แล้วบางคนน่ะยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะคะและบางคนน่ะยังไม่ได้ตั้งประวัติเลยนะคะและบางคนยังไม่มีเว็บไซต์เลย อย่าพลาดนะคะเรื่องของเว็บไซต์อันนี้พี่น่าบอกเลยนะความน่าเชื่อถือของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อที่เขาสนใจว่าเฮ้ยคุณทำเกี่ยวกับสิ่งนี้แล้วคุณมีตัวตนหรือเปล่าเดี๋ยวพี่น่าให้ดูเดี๋ยวพี่น่าให้ดูนะคะก่อนหน้านี้ก็มีโชว์ไปบ้างแล้วนะคะ สมมติว่าตรงนี้ค่ะอันนี้ช่องของพี่ลีน่านะคะใครที่เป็นเพื่อนอยู่แล้วก็น่าจะลองลองไปกดติดตามดูอาจจะมองไม่เห็นนะคะจะอยู่แถวๆจะอยู่แถวๆนี้นะคะโปรไฟล์แล้วก็ลงมาอีกนิดนึงนะคะจะมีจะมีตัวเว็บไซต์อยู่นะคะเว็บไซต์อันนี้แหละนะคะเราทุกคนค่ะสามารถทำเป็น sales page ก็ยังดีนะ sales page ก็ยังได้นะตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นเว็บไซต์ของพี่ลีน่านะคะเว็บไซต์ของพี่ลีน่าเนี่ยก็คือจะมีประวัติของพี่ลีน่าแล้วก็ประสบการณ์ของพี่ลีน่านะคะที่ทำธุรกิจมาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านค้าของพี่ลีน่าที่เจ็ดสาขานะคะที่พี่ลีน่าเนี่ย ดำเนินธุรกิจมานะยี่สิบปีที่ผ่านมานะคะเจ็ดสาขามีสินค้าเกือบจะทุกอย่างนะคะเป็นสินค้าที่พี่น่าผลิตแล้วก็นำเข้าเองจากประเทศจีนนะคะต้องบอกว่าเหนื่อยมากค่ะ <laughs> ต้องบอกว่าการทำธุรกิจอดีตเหนื่อยมากๆนะคะแล้ววันนี้พี่น่าบอกว่าการออกมาไลฟ์สดเนี่ยวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีอาจจะไม่ได้เหนื่อยเลยอาจจิ๊บจิ๊บจิ๊บจอยมากนะคะแต่สำหรับคนที่ไม่เคยทำธุรกิจแบบเหน็ดเหนื่อยแบบพี่น่ามาก่อนอาจจะดูว่าอุ้ยกว่าจะออกมาไลฟ์สดครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้เราต้องเตรียมตัวนู่นนี่นั่นเราต้องเหนื่อยในการทำคอนเทนต์นะคะจริงๆแล้วค่ะจริงๆแล้วมันมีเคล็ดลับนิดเดียวนะคะถ้าวันนี้ บอกว่าไม่รู้ว่าจะเอาเอาเคล็ดลับหรือว่าจะเอาคอนเทนต์อะไรออกมาไลฟ์นะคะมันเป็นเพียงแค่ติดนิดเดียวคือว่าคุณทำช่องอะไรนะคะคุณทำช่องอะไรแล้วคุณยังไม่รู้ว่าคอนเทนต์ที่คุณจะทำอาจจะให้อะไรกับผู้คนสิ่งนี้ต่างหากนะคะที่ทำให้คุณอาจจะเป็นคนที่ออกมาแล้วไม่รู้จะพูดอะไรในเพจของพี่น่าจะได้เนื้อหาแบบเต็มๆเหล่านี้นะคะเพราะว่าพี่น่าเนี่ยต้องบอกว่าทำธุรกิจแบบมีระบบนะคะแบบมีระบบก็คือมี partner นะคะที่เก่งๆมาสอนในด้านนั้นๆนะคะอย่างเช่นพี่น่าเนี่ยเป็นคนที่ออกมาหน้ากล้องมาสอนด้านของอ่าตอนนี้ก็คือ TikTok ใช่ไหมคะแต่ TikTok เนี่ยที่พี่น่าอยากจะบอกก็คือว่าพี่น่าเป็นคนที่ให้ไอเดียได้พี่น่าเป็นคนที่จะบอกคุณว่าเฮ้ยคุณต้องทำแบบนี้คลิปแบบนี้แล้วก็คุณต้องตัดต่อแบบนี้ TikTok ถึงชอบคุณต้องใส่ตัวหนังสือแบบนี้นะคะหรือคุณต้องใส่เพนแบบนี้นี่คือไอเดียที่พี่น่าจะให้ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะเจาะลึกไปอีกนะคะด้านของอ่ะการยิง ad ทำยังไงนะคะหรือ sale page ทำยังไงนะคะหรือเว็บไซต์ทำยังไงเนี่ยพี่น่าก็มี partner นะคะ partner แล้วก็เก่งด้วยด้านของการตลาดนะคะเพราะว่า partner ของพี่น่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักธุรกิจเหมือนกันนะคะก็ต้องเอ่อเป็นที่ปรึกษาให้กับ เอส เอ็ม อี นะคะทั้งโรงงานแล้วก็บริษัทหลายๆบริษัทมากๆนะคะถ้าเราแค่มาเจอตัวเนี่ยได้อยากจะถามอะไรอยากจะมีไอเดียอยากเป็นอยากเป็นแบบไหนนะคะแค่ได้พูดคุยกันก็คุ้มมากๆแล้วนะคะถ้าชอบแล้วสนใจตังค์นะคะเราไปดูเนาะเพราะว่าที่ไม่ต้องบอกว่า sale page หรือว่าการทำเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันสำคัญมากตัวตนของเราต้องมีมันคือการสร้างตัวตนของเราที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะมันคืออีกช่องทางหนึ่งที่เราอยากไปปล่อยละเลยนะคะเพราะบางคนเนี่ยถ้าสมมติว่าเห็นไลฟ์ไลฟ์สดของเราแบบนี้ใช่ไหมคะเขาอาจจะไม่รู้จักเราแบบเจาะลึกไงอยากจะรู้จักว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นยังไงเฮ้ยคนคนนี้เคยทำอะไรมาก่อนนะคะวันนี้ฉันรู้สึกว่าเขาออกมาให้ความรู้กับฉันเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้รับแล้วถ้าเขาสนใจเขาก็จะไปดูเราค่ะซึ่งพี่น่าต้องบอกว่าพี่น่าได้ไปผลผลลัพธ์จากสิ่งนี้นะคะช่วงที่น้ำท่วมค่ะทุกคนช่วงเวลานั้นน่ะพี่น่าเนี่ยลงทุนนะคะในการที่สิ่งสั่งสินค้าเนี่ย โรงงานเดียวสองล้านบาทโรงงานเดียวสองล้านบาทพอสินค้ามาถึงในมือปุ๊บเนี่ยน้ำท่วมในประตูน้ำค่ะเกิดอะไรขึ้นคะทุกคน ถ้าเป็นทุกคนอ่ะ รู้สึกยังไงบ้างเออถ้าเจอแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะแล้วภายในประมาณสามเดือนเนี่ยสินค้ายังกองอยู่เต็มเลยอ่ะ ขายไม่ออกเพราะคนต่างจังหวัดอ่ะเขาเข้ามาซื้อที่ประตูน้ำไม่ได้มาลำบากนะคะช่วงนั้นอ่ะลำบากมากเลยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่ลีน่าทำไมถึงเลือกทำนะคะธุรกิจด้านของความรู้ธุรกิจด้านของเครื่องมือสื่อหรือธุรกิจด้านของเครือข่ายเป็นเพราะว่าความเสี่ยงต่ำ พี่ลีน่าเลือกธุรกิจเพราะความเสี่ยงต่ำเพราะพี่ลีน่าเคยเสี่ยงมามากๆแล้วนะคะเคยเจ๊งจากการทำธุรกิจมาเป็นสิบล้านค่ะ นะคะอันนี้คือเจ๊งเลยนะไม่ใช่กำไรนะคะเจ๊งนะคะแต่ว่ามันเออว่ามันคือกำไรก่อนหน้านี้แล้วไงเราก็เลยมีเงินเจ๊ง นะคะและเราก็พยายามนะคะที่จะไปศึกษาเรียนรู้จากกูรูดังๆแล้วไปโรงเรียนไปเอาเงินเนี่ยนะคะเป็นแสนๆไปโรงเรียนจากกูรูดังๆมานะคะเพราะว่าวันนี้พี่น่าคิดว่าการทำธุรกิจของพี่น่ามันไม่ใช่แค่มาทำเล่นๆแต่พี่น่าเนี่ยก็คืออยากจะช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากขึ้นนะคะเพราะทุกวันนี้เนี่ยคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจก็คือ อาจจะรู้ไม่มากพออาจจะรู้ไม่มากพอบางคนเนี่ยรู้แต่ว่าพอลงมือทำแล้วถ้าทำไม่ต่อเนื่องก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ก็ถึงบอกว่าทุกธุรกิจอะค่ะทุกธุรกิจอะค่ะจะมีคนอยู่ได้กับอยู่ไม่ได้นะคะคนอยู่ไม่ได้ก็คือว่าเป็นเพราะเขาไม่ทำต่อคนแบบนี้หรือเปล่าคะรู้สึกว่ายากแล้วไม่ไปต่อค่ะเอออย่าเป็นคนแบบนี้นะคะถ้าเป็นคนแบบนี้ทำทุกธุรกิจก็ไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้เรื่องจริงนะคะเพราะพี่น่าทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะพี่น่ามีร้านค้าเนี่ยค่ะถ้าทุกคนนะคะอยากจะรู้ว่าพี่น่าเนี่ยทำร้านค้าจริงหรือเปล่าไปดูที่เว็บไซต์ค่ะพี่น่าจะมีรูปถ่ายทุกทุกร้านของพี่ลีน่านะคะอยู่ในนี้เลยนะและสิ่งสำคัญคือว่าทุกคนให้ทุกคนเห็นค่ะว่าเว็บไซต์ของพี่ลีน่าเนี่ยพี่ลีน่าก็จะมีการ คือเขาเรียกว่า มีการขายอยู่ในนี้แล้วอะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอ่อไปตื้อง้อขอขายใครธุรกิจออนไลน์ต้องมีโมเดลในการทำธุรกิจค่ะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนทำ sales page หรือเว็บไซต์ก็จะไม่เหมือนกันเพราะทุกอย่างมาจากประสบการณ์ของตัวเองล้วนๆวันนี้การขายที่ดีที่สุดก็คือว่าขายประสบการณ์ของตัวเองค่ะเมื่อก่อนพี่น่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฮ้ยประสบการณ์ของเราขายได้ด้วยอะทุกคน ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะเพิ่งจะรู้สองปีนี้เองนะคะหลังจากที่งมอยู่กับการทำตลาดออนไลน์แล้วก็ทุ่มเทมามากๆเนี่ยแล้วก็ฟังคนประสบความสำเร็จนะคะอ่านหนังสือคนสำเร็จมากมายเนี่ยพี่น่าถึงรู้ว่าเฮ้ยสินค้าที่ดีที่สุดคือประสบการณ์มันไม่ใช่สินค้าที่เราจับต้องได้ มันคือประสบการณ์ล้วนๆถ้าวันนี้เราสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับคนที่มา private เป็น mentor mentor โปรแกรมพวกเนี้ยมันคือสำคัญมากนะทำไมแนะนำให้ทุกคนนะคะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยทำเรื่องของหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งหรือว่า private ค่ะหรือ mentor โปรแกรมนะคะอันนี้ต่างหากที่สามารถช่วยคนได้จริงๆวันนี้ไม่ต้องกลัวค่ะว่าไม่ต้องกลัวการขายโอเคไหมคะทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครที่เข้ามาทำออนไลน์แล้วกลัวการขายคนนั้นจะไม่รอดค่ะคนนั้นจะไม่รอดค่ะทำไมพี่น่าช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าอ่ารีบที่จะรีบที่จะปั้นคนอย่าให้คนประสบความสำเร็จแล้วก็รีบที่จะทำ TikTok นะคะเพราะว่าพี่น่ารู้อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันคือโอกาสนะคะมันคือโอกาส TikTok น่ะยังเป็นสีฟ้าอยู่นะคะสีฟ้าสีน้ำเงิน <laughs> คืออย่าลืมที่จะไปทำช่องทางอื่นด้วยค่ะเผลอๆนะคะเราไม่ไม่รู้หรอกว่าช่องทางอื่นมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่านะคะถ้าวันนี้เราสามารถเขาเรียกว่าเรามีโมเดลในการทำธุรกิจแล้วเราก็ไปโมเดลทำธุรกิจเลยนะคะให้ทุกคนเนี่ยนะคะทำเรื่องของเกี่ยวกับโมเดลธุรกิจนะ ในการขายเก่ง ฉะนั้นวันนี้ใครที่แบบว่าไม่กล้าขายขายไม่เก่งหรือว่าไม่กล้าที่จะโพสต์ขายต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าคุณไม่ขายคุณก็จะไม่เกิดยอดขายอ่ะ อันนี้จริงๆนะคะ ถ้าพี่น่าออกมาไลฟ์สดให้ความรู้ด้านของเกี่ยวกับ TikTok หรือว่าเครื่องมือสื่อทุกอย่างเนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่น่าไม่กล้าขายพี่น่าก็ทำเงินไม่ได้ค่ะ แล้วพี่น่าจะอัปเกรดหรือว่าจะซื้อกล้อง จะเอาเงินไปซื้อกล้องได้ยังไง จะเอาเงินไปซื้อเอ่อคอมพิวเตอร์ใหม่ได้ยังไงนะคะ แล้วจะเอาเงินไปซื้อไฟได้ยังไง ถูกไหมคะทุกคน ทุกอย่างมันคือการลงทุนค่ะ แล้ววันนี้ต้องบอกว่าทุกคนอ่ะที่เข้ามาฟังหรือว่าให้ความรู้กับได้ความรู้จากพี่ลีน่าไปเนี่ย ต้องให้ทุกคนรู้เลยว่าพี่ลีน่าเนี่ยตั้งใจมากๆนะคะ ทั้งลงทุน ทั้งอยากจะออกมาให้ ทั้งอยากจะผลักดันให้ทุกคนอ่ะเติบโตแล้วก็ลุกขึ้นมาทำนะคะ อยากจะทำแบบไหนก็ได้อะอยากจะออกมาไลฟ์แบบไหนก็ได้เห็นไหมพี่ลีน่าเนี่ยก็จะไลฟ์แบบมีฉากเปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้าง มีคอนเทนต์ขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนลองปรับดูนะคะ ลองปรับดู ถ้าวันนี้เราไลฟ์แบบเดิมๆแล้วเราก็รู้สึกตัวเองเบื่อ คนที่มาเรียนก็เบื่อเหมือนกันนะ <laughs> ขอบคุณพี่พิมพ์ ขอบคุณโค้ชนิชานะคะ ขอบคุณโค้ชปู ขอบคุณพี่พี่หมู ขอบคุณคุณปัตมานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คนคนใหม่นะคะ ขอบคุณครูเชอรี่ค่ะ ขอบคุณโค้ชแพมค่ะ อ่า อ่า แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามานะคะ และขอบคุณครูนิชานะคะ ครูนิชาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ